มาเร็วมาเร็ว
โอ๊ตมา ถ่ายรูปไงเอาจุดเทียน
อ่ะแล้วแล้วไอ้ prop ตรงนั้นไม่ใช้เหรอ
ตรงนั้นไม่ใช้ก็แม่เอามาวางตรงนี้ไง
เอาไปวางนู่นดิ
เอาไม่วางตรงนู้นอ่ะไม่
ก็จะไปรู้เหรอก็
อ่ะไม่เป็นไรตรงนี้
ได้ดู
อะไรอะไร
ก็ได้อ่ะ
prop อะ prop หนังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายตรงนั้นอีกลูก
อ่ะเอาไป
วิดีโอ
ก็ได้
Happy
เออพอให้ย่า
เขาอัดเสียงเข้าไป
ย่าเขาไหมเนี่ย
birthday to you.
โย่มันปรบมือ
เอาไฟอ่ะไฟไฟปิดดิ
Happy birthday to you.
ไม่ต้องหรอกเด็ก
Happy birthday, Happy birthday,
ดูเขาก็ตกใจดูก็ตกใจลูก
Happy birthday
ครั้งแรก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 ค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ลูกอีกทีอีกทีอีกที Happy
เขายิ้มเขายิ้ม
อ่าครั้งแรกโอ้โยอ่าเริ่มสนุกแล้วเริ่มสนุกแล้ว
birthday to you. Happy birthday
เตโตโย
Happy birthday Happy birthday
เด Happy birthday
เออ
Happy birthday to
เตโตอ่ะเป่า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 
เอาเป่าลูกเป่าลูก
อ่ะเป่า
ลูกเป่า
เอามือ
เป่า
เป่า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 
เอามือทำอย่างนี้เอามือทำอย่างนี้
ทำนี้
เอามือเป่าอ่ะแล้ว
เป่าผู้ผู้
เดี๋ยวนี้เขาใช้มือหยิบ
เออ เออไม่ต้องกลัวดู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 ปฏิกิริยาเขา
มือระดับไฟเอามือปัดอย่างนี้ลูกทำอย่างนี้ปัด
เรียนรู้ไฟ
นี่ เอาเป่าที่ลูก
ยังเป่าไม่เป็น
อืม
อืมดูอยู่
ยังเป่าไม่เป็น
เขามองไฟอ่ะเดี๋ยว
โอ้ <laughs> โอ้
ทุจ้า
สวัสดีเลยดีเลยขอบคุณวันเกิดครับ
หวัดดีว่าอธิษฐานก่อนลูกอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนอ้าว
เขาจำได้เวลาไหว้พระเขาก็จะ
อืมอืม เก่งเก่งเลยลูก <laughs> ยิ้มกับย่าครับยิ้มกับย่าครับโถเก่งมาก
ไม่ของย่าเป่าไปแล้วเมื่อวัน
เอาเลยตัดเลยเร็ว
เมื่อวันอาทิตย์ของย่าเป่าไปแล้วเลยคิดจะเขาทำให้
อืม ยิ้มกับย่าดีมากลูก
โอ้ทุจ้า
เออ
อ่าจับเลยเอาอะไรอ่า
เขาจะกินเขาจะกิน
มา
ลูกเอาอะไรลูกเจ้าไหนลูกเจ้าไหน
ทุจ้าทุจ้าเอาเอาเอาสตรอเบอรี่เข้าไป
เออเออเออเลยโอ้ยหวัด
ทุทุแล้ว
ลูกเจ้า
ดีเก่ง
ทุอีก
ไหน
ชิบหาย
ทุแล้วทุอีก
นี่นี่ก่อนนี่สวยก่อนนี่หมี
วุ้นวุ้นไม่ได้ค่ะวุ้นวุ้น
เนี่ยเนี่ยอันนี้
หมีลูกหมี
ไม่ได้วุ้นไม่ได้ค่ะ
หมี
วุ้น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 
หมีหมีจับเออ
ทุแล้วทุอีกอ่ะเอาให้เขาหยิบสิ
วุ้น
หยิบเลยเขาจะ
ไม่ก็ได้
เขาจะหยิบอะไรโอ้เขาจะหยิบเสา
กินอะไรหยิบไปเลย
อืม
ไม่ร้อนแล้วไม่ร้อนแล้ว
ไม่ร้อนเอาออกไปออกไปเลย
เออหยิบออกมาเลยลูกอ้าวอ๋อเขาจะเขาจะตัดเค้ก
อืม โอ้เหลือทำพิธีโอ้
อ๋อ เขาจะตัดเค้ก
ระวังตกเก้าอี้
Sorry
เอาทำพิธีก่อนลูกเอาตัดอันไหน
ตกใจตกใจ อ่ะ
ให้ย่าก่อนให้ย่าก่อนให้ย่าก่อนลูก
อ่ะตัดอันไหน ตัดอันไหนลูกโอ้
ให้เขาดึงไม่ไม่ต้องไม่ต้องให้เขาหยิบ
จะให้ใครก่อนลองลองดูแล้วเสียงทายด้วยเสียงไหม
อ่า เอาช้อน
เสียงทายลองเสียงทายให้เขาเขาจะสั่งให้ใครก่อน
ไม่เสียบเสียบไอ้เสียบ
เอาไปเต้ของไว้ได้
เอาเอาเอาไอ้นั่นเอาไอ้นั่นออกเอาไอ้นั่นออก
ไอ้ด้วยสตรอเบอรี่
ลองลองขอแล้วก็จะให้ใครลองดูแย่งๆกัน
แล้วจะเอาแก้วมังกร
นี่อันนี้อะไรมีทำให้มีทำให้
เสียบเสียบนี่ลูกเสียบอ่าให้ใครให้ใครชิม
เออเราจะให้ใครลองดูดิ ให้ใครคะ อ๋อ ตลกเลยตลกเลยไม่เป็นไร
เอาเค้กวันเกิดตัวเองก็ต้องให้ตัวเองก่อนสิเออต้องกดไม่ตัวเองต้องชิมก่อน
เออเออ ไม่เป็นไรตลกโอ้กินเป็นกินซ่อมเป็น กินซ่อมเป็นแล้วโอ้มันจะเกียบเลย
เออ
จริงไปเดิน
ตัวเองตัวเอง
ลอยลอยลอย
เดินนะ
ต้องชิมก่อน
เร็ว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 ขอเน่เน่ก่อนขอเน่
อ่ะ
พอแล้วแล้วอันตราย
เน่ก่อน
อ่า
ลูก
ขอเน่เน่อันนึงขอเน่เน่อันให้เน่เน่อันนึง
จิ้มต่อไป
เอาวุ้นเอาวุ้นเอาวุ้นให้
อันนึง
ให้เจ้าของมรดกก่อน
นี่
ให้กินนี่เอาเน่เอาให้เน่เน่อันนึงเอาเร็วเร็วเน่เน่จะไปแล้วเร็วเร็วเอาให้เน่เน่หน่อย
อันผลไม้
เออเขาจะจิ้มจิ้ม
จิ้มจิ้มเด็ดจิ้มให้ก่อนเด็ด
จิ้ม
จิ้มจิ้มจิ้มให้เน่เน่งงเว้ย
จิ้มสตรอเบอรี่ลูก
จิ้มไม่เป็น
โอ้ในโต๊ะเออสวยมีเงาในโต๊ะนี่
อ่ะ แน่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 
อ่าจะส่งให้ใครส่งให้ปากตัวเองอีกเปล่า
ป้อนป้อนป้อนกินเอามา
ป้อนป้อนป้อน
โอ้ย
โอ้
อ่าเต็ม
เสีย เสียเลยเห็นไหม
จบเลยอ่ะ
รองพื้น
เอาใหม่วางไม่ให้คนอื่นกินเอาไหน
จบเลยอ่ะจบเลย
เอาใหม่อ่ะ
ปลากันปลาปลากัน
เอาละป้อน
ป้อนป้อน
อ่ะจับจับ
ให้พ่อก่อน
ป้อน
ป้าชีต้องเอาอ้าปากป้าชีอ้าปากป้าชีอ้าปากอ่
ตัวเองมาใกล้ๆปากตัวเองมาใกล้ๆ
เอ้า
เออ
ป้อนป้อน
า
เออ
ไม่
ป้อน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกลัว
เอาเว้ย ไม่เอา
ป้อนป้อนใครอ่ะป้อนใคร
เขาไม่ให้อ่ะเขาไม่ให้อ่ะไม่ให้
ไม่ใส่หน้าใส่หน้า ไม่เอา
เอาย่าขอเรียกเราเท่าๆเลย
เขาใส่
ไม่
อ่ะ
หัวไม่ให้
เขาจะกินเองเขาจะกินเองเขาจะกินเอง
อ่ะยังยังมาพรไปยังมาพรยังมาพรอย่าโคกเด็ดหลัง
เดี๋ยวกลับมากินเดี๋ยวกลับมากิน
ไม่เขาไม่รู้เรื่องหรอกหรอก
เขาไม่ให้เลย
น้องอย่าอย่าอย่าออกเล่น
อ่ะเร็วเร็วเร็วมาแล้ว
อ่ะย่าขอย่าข
อ่ะอ่ะเนยอ่ะเนี่ย
เขาจะกินเอง
อย่าขอลูก ย่าขอลูก
กินเองก็
ย่าขอเนี่ยนี่ย่าขอ
นี่แล้วเขาจะกินเอง
เลย
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
เออ
อ่าพี่นัทถ่ายรูปคู่ไหม
เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นก็ได้
โหเขากินได้เก่งแก้วมังกร
เดี๋ยวถ่ายตรงนู้นอีกที
ได้ไหม
โอ้อร่อยเต้นนะเต้นเต้นเต้น
โอ้ยเขาจะเต้นด้วยเต้นด้วยอุ้ยอร่อย
เปรี้ยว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 ปากลูก
เอาตั้งไหนอ่ะเขาให้เอาเอานั่นไว้ตั้ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เนี่ยจิ้มอะไรวะเขาจิ้มเขาเองว่าพรของเขาเอง
เออ อืม
ต้อง
มาดูให้ดูดินี่จิ้มลูกกลมๆละ นี่ลูกกลมๆอะไรอ่ะ
บลูเบอร์รี่
น่าถูกใจสีนี้
เหรอ
ชอบแก้วมังกรเหรอ
จิ้มสิจิ้มจิ้ม
ระวังตกนะระวังลูกตกนะ
ชอบกินอ่ะให้นันเนยจะฮะให้นันเนยจะฮะ
อ่ะ
หมุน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 
เป็นกลมๆอ่ะ
อืมเคี้ยวในปากให้หมดก่อน
งำอย่าวางในถัง
จิ้มจ้ะเละจ้ะ
โอ้
อ้าวมีเม็ดเปล่าอ่ะ
ไอ้โต๊ะสาดละโต๊ะสาดลูก เดี๋ยวได้เอ้ยเดี๋ยวได้อันตรายพอแล้วแล้ว
ไม่อร่อย
ไม่เปรี้ยว
ไม่ไอ้ลูกบลูเบอร์
ไม่
เปรี้ยวเกิน
รี่ลูกลูกลูกอ่ะ
เคี้ยวได้อยู่ไหม
ไม่ติดคอได้ออกดีกว่าไม่ต้องกินเสียง
ลูกๆให้ให้กินมันมีเม็ดได้เหรอเอาเม็ดออกยังอ่ะ
อืม
เคี้ยวได้แล้วเออ
อะไรอ่ะ
ติดคออ๋อมันกลืนได้เหรอ
บลูเบอร์รี่
มันเปรี้ยวเปรี้ยวบลูเบอร์รี่
ยังไม่กลืนหรอก อืมลำได้แล้ว
ต้มเหรอ